มาพบกับคันนี้ได้เลยนะครับผมเป็น Revo สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ สี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองและจะสวยจะ เงาจะงามขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับกับฟุก KRsmartCar นะครับผมวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่นะครับผมมา รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับวันนี้ก็เป็นคันนี้เลยนะครับผม อ่า Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้มาในรุ่นปี สองพันสิบแปด นะครับผม ก็ปี สองพันสิบแปด อันนี้ก็คือจะได้หน้าหล่อแล้วนะครับจะมีปี สิบแปด ต้นปีกับ สิบแปด ปลายปีนะครับคันนี้ก็คือจะได้เป็น สิบแปด ปลายปีนะครับผมก็คือจะได้เป็นหน้า หน้าหล่อแล้วนะครับแต่ว่าระบบเกียร์ยังจะได้เป็นระบบ ห้า เกียร์อยู่นะครับผมอันนี้คือเป็นเกียร์แมนนวลธรรมดานะครับ และพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด ก็จริงแต่ว่ารถคันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ สี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์น้อยจัดๆเลยนะครับ สี่ร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม อ่ะแล้วก็มาดูกันต่อนะครับคันนี้เราได้ทำการแถม ล้อแม็กนะครับอันนี้คุณลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพิ่มนะครับเดิมทีจะเป็นล้อกระทะมานะครับผมวันนี้เราแถมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นล้อแม็ก เอส เอส อาร์ นะครับผม ขนาด แปด นิ้วครึ่งทั้ง สี่ ล้อนะครับแล้วก็ขนาดยางก็ สอง สี่ ห้า สี่สิบห้า ขอบสิบแปด ทั้ง สี่ ล้อนะครับผมก็เป็นยางใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับครบชุด อ่ะมาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับเป็นโลโก้โครเมียมมือเปิดก็จะเป็น โครเมียมรอบคันนะครับผมปกติแล้วมือเปิดก็คือจะเป็นสีดำนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นโครเมียมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ
เหมือนตัว E เลยนะคะ
ใช่ครับผมแต่ว่ารุ่นนี้ได้เป็นแค่ รุ่น J Plus นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองดูข้างในกัน
คือไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ
ใช่ครับผมก็คือไม่แน่ใจว่ารถเขาเอาไปแอบไว้ที่ไหนมานะครับแต่ว่าเราก็คือไปขุดหากันมาจนได้เราให้ดูสภาพพร้อมกับเลขไมล์นะครับผมดูว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเนี่ยตะเข็บเดิมกาวเดิมรอบคันเลยนะครับผม อ่าเม็ดอาร์คก็คือเป็นของเดิมจากศูนย์ป้ายแดงนะครับ
มีตรวจสภาพให้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับผมวันนี้เดี๋ยวรอรับการตรวจสภาพนะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งจะ เอ่อล้างเสร็จนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เองพอดีจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจเมื่อวันก่อนนะครับผมรถเสร็จไม่ทันนะครับอ่ะแล้วก็ได้ทำการติดฟิล์มให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นของแถมจากทางเรานะครับผมเพราะเดิมทีไม่ได้ติดฟิล์มมา อ่าส่วนภายในนะครับผมเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าอ่าจะยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับ มาให้ดูตาม ขอบตามซอกมุมต่างๆนะครับ ยังอยู่ดีเหมือนเดิมเลย
ก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ อาจจะหายไปนานใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือติดภารกิจกันค่อนข้างเยอะนะครับผมบางทีก็เอ่อว่างไม่พร้อมกันนะครับ
ติดลูกค้ากันนะคะ
ใช่ครับผมติดลูกค้ากันค่อนข้างเยอะแล้วก็คือว่างไม่พร้อมกันก็เลยไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปให้ดูกันเลยนะครับผมช่วงนี้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อ อ่าประตูหลังก็คือจะมีที่ล็อก กันเด็กเปิดประตูได้นะครับ
คือคุณภาพนี่เหมาะสมกับเลขไมล์เลยนะคะ
ใช่ครับผม อ่าใหม่ทุกจุดนะครับผมใหม่ทุกจุดเบาะด้านหลังนี่คือเหมือนยังไม่มีคนนั่งเลยนะครับเหมือนเพราะว่าเบาะนี่ยังไม่มีรอยหรือว่าเอ่อรอยยุบตรงนู้นตรงนี้เลยนะครับเหมือนแบบออกมาจากศูนย์ป้ายแดงอยู่ยังไงก็คืออยู่อย่างนั้นเลยนะครับ
คือผู้บริหารนี่คัดรถเก่งมากนะคะ
ใช่ครับผม ก็จากที่ว่าหาไม่ได้ก็ตามหามาจนได้นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวแวะดูล้อหลังกันสักนิดนึงนะครับผม ก็ขนาดก็คือน่าจะเท่ากันแหละนะครับเพราะว่าขนาดยางทุกอย่างเท่ากันเลยนะครับผมก็น่าจะเป็นล้อแปดนิ้วครึ่งนะครับที่ว่าตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับผมก็คือล้อจะไม่ล้นออกนอกซุ้มล้อนะครับ
อันนี้เป็นลายใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือเป็นลายที่กำลังฮิตกันในปัจจุบันนี้เลยนะครับ อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อนะครับอันนี้ก็ได้ทำการใส่แม็กไลเนอร์ให้อีกนะครับผมเดิมทีไม่มีแม็กไลเนอร์มานะครับผม อ่าก็คือใส่แม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยนะครับ
คือของแถมนี่เราก็ให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือของที่มันต้องมีนะครับ อ่า แล้วก็นี้ก็ปลายท่อก็ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ
เหมือนช่วงล่างจะทำอะไรมาด้วยนะ
ช่วงล่างช่วงล่างเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับช่วงล่างก็อาจจะมีการ เอ่อเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรมานะครับผม ทั่วไปนะครับแต่ว่าเราก็คือยังคงเน้นเป็นของเดิมอยู่นะครับผม
อาจจะไปดูข้างล่าง
อ่าสำหรับช่วงล่างนะครับผมก็มีการเปลี่ยนโช้คนะครับแล้วก็ใส่กล่องโหลดน่าจะประมาณประมาณนะครับผมประมาณสองนิ้วนะครับก็ไม่ได้เตี้ยมากก็ให้มันรับกับ ล้อที่ว่าเราได้เปลี่ยนให้นะครับส่วนถ้าใครจะไปโหลดเพิ่มหรือว่า จะไปจัดทรงยังไงต่อก็คือไปสานต่อเองได้เลยนะครับเพราะว่าเราใส่ล้อแม็กให้ล่อๆแล้วนะครับ
แต่ข้างล่างคือไม่มีสนิมเลยนะคะ
ใช่ครับผมข้างล่างไม่มีสนิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาแวะดูตรงนี้กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปรับชมภายในพร้อมๆกันนะครับผม อ่ะโอเคครับผมด้านหลังก็คือเหมือนกันนะครับภายในสะอาดไม่มีรอยช้ำเลยนะครับรอยขีดข่วน เล็กน้อยก็ยังไม่มีเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเราตัดภาพเข้าไปภายในพร้อมๆกันได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคครับแหมดูเหมือนเซตเอาไว้เลย <laughs> นะครับอ่ะกุญแจนะครับผมก็ได้ดอกรีโมท นะครับสองดอกแบบนี้ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราสตาร์ทรถให้ชมกันนะครับผม อ่าอากาศค่อนข้างร้อนนะครับแต่แอร์เย็นนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับผมเครื่องเล่น อ่าวิทยุ ซี ดี นะครับผม เอ็ม พี สาม ทั่วไปนะครับแล้วก็เสียบสายเชื่อมต่อมือถือได้หรือว่าเสียบ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ
สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะคะ
ใช่ครับผมมีสติ๊กเกอร์ นะครับแล้วก็ระบบแอร์ทั่วไปนะครับ ส่วน เรื่องระบบเกียร์นะครับผมตามที่แจ้งไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมเป็นรถ ยังเป็นปีคศสองพันสิบแปดอยู่นะครับผมก็คือจะได้ยังเป็นระบบ ห้าเกียร์เดินหน้าอยู่นะครับผมถ้าเป็นปีสิบเก้าขึ้นไปเงี้ยก็อาจจะเป็นได้หกเกียร์ไปแล้ว นะครับอ่าแล้วก็รุ่นนี้ J Plus นะครับผมก็จะมีเป็นระบบ Eco Mode และ Power Mode อันนี้สตาร์ทเครื่องได้ประมาณไม่กี่วิเองนะครับผมเนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบออกมาเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับคุณลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่สี่ร้อยสิบกิโลนะครับ คุณลูกค้าดูไม่ผิดนะครับผมเลขไมล์ที่สี่ร้อยสิบกิโลนะครับ อันนี้คือเป็น โอ ดี โอ เนี่ยก็คือจะเป็นเลขไมล์นะครับผมที่ดำเนินการไปแล้วอันนี้คือเป็นทริป A นะครับผมทริป B นะครับอ่านี่เลขไมล์ของจริง
คันนี้ใหม่มากนะคะ
นะครับ ใช่ครับผม
สติกเกอร์ของป้ายแดงนี้ไม่ได้หลุดออกเลยนะคะ
ใช่ครับทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับผม อ่าแล้วก็นี่ด้านบนนะครับผมซีลถุงด้านบนนะครับ ยังอยู่ครบเลย อ่าด้านฝั่งคนนั่งก็คือจะมีเป็น กระจกสองหน้านะครับเดี๋ยวเปิดทางนี้อีกนิดนึงแสงจะได้เข้า นะครับก็จะมีแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กก็มีหนึ่งลูกสองลูกแล้วก็ด้านใต้พวงมาลัยอีกหนึ่งลูกนะครับผมก็มีทั้งหมดสามลูกด้วยกันนะครับผมส่วน เอกสารนะครับเอกสารก็จะมีเป็นอันนี้นะครับผม คู่มือรับประกันนะครับผมหรือหรือเขาเรียกว่า book service นั่นเองนะครับแล้วคู่มือการใช้รถนะครับแล้วก็เกี่ยวกับถุงลมนิรภัยนะครับผมแล้วก็เป็น ของของ Revo นะครับเทคนิคการใช้รถยนต์พวกนี้ นะครับ อ่าโอเค
ลูกเล่มก็ไม่สึกหรอนะคะ
ใช่ครับผมนี่คือยังดูใหม่เลยนะรอยรอยยับของใหม่นะครับแบบเนี้ย ใหม่จริง นะครับ
คือใช้ไปไม่ต้องห่วง
ใช่ครับผมก็คือ
รับประกันเท่าไหร่นะ
ก็มีรับประกันให้นะครับผมจากทางเราก็มีรับประกันให้สูงสุดถึงสามปีหรือว่า สามหมื่น กิโลเมตรด้วยกันนะครับ อ่ะโอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูสคบกันนะครับสคบนะครับผมก็จะมี อ่าเรื่องราคานะครับผมราคาก็อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณลูกค้าก็จะได้รถ สี่ประตูเท่ๆเลยนะครับผมเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้ว สำเนานะครับ สำเนานี่คือรอรอเลขปัจจุบันนะครับผมก็รถได้โอนย้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า
อ๋อรถปีสิบแปด
ใช่ครับผม
จดทะเบียนใช้งานหกหนึ่ง
อ่าจดยี่สิบเก้ามิถุนายนหกหนึ่งนะครับ นะก็มีชื่อบริษัทอะไรเรียบร้อย
รถลำดับเดียวนะคะ
นะครับผมใช่ครับ อ่านี่ก็เป็นการตรวจเช็คนะครับผม อ่าทั่วไป นะครับ อ่ะ
ดูคอนโซลนิดหนึ่ง
ได้เลยนะครับผมคอนโซลนี้ไม่มีร่องรอยเลยนะครับคุณลูกค้าร่องรอยนิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังไม่มีเลยนะครับ เรียกได้ว่าใหม่ทุกจุดจริงๆนะครับผมใหม่ทุกจุดเลยนะครับ อ่ะโอเคก็สำหรับภายในนะครับผมคงมีกันเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์ไปพร้อมๆกันว่าจะมีความสวยสดงดงามขนาดไหนครับผมไปกันเลย อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเรามารับชมเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์อันนี้คือใหม่กิฟเลยนะครับผมมีก็อาจจะเป็น เศษฝุ่นละอองนะครับหรือเป็นเขาเรียกว่าขนจากผ้าที่ว่าเอามาเป็น ตัวขัดสีรถอ่ะแค่นั้นเองนะครับที่ว่าจะ หลุดลอยนะครับ ส่วนที่เหลือนี้คือยังคงเดิมนะครับผม ไม่มีตำหนิตรงไหนเลย นะครับ ให้ดูได้ทุกจุด ท่านใดที่ได้ไปก็ถือว่า คุ้มสุดๆนะครับ น็อตฝากระโปรงนี้ยังไม่มีขยับเลยนะครับผมพวกเครื่องยนต์พวกอะไรพวกนี้นะครับไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม อ่าสภาพนี่คือตรงรุ่นสี่ร้อยกว่าโลอย่าง แน่นอน
เดี๋ยวขอดูแผ่นเพจดู
นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจกันนะครับผมแผ่นเพจก็จะอยู่ทางด้าน ซ้ายของตัวรถนะครับแผ่นเพจก็จะเป็นสองพันสิบแปดนะครับผม อ่า ปีสิบแปดนะครับ นี่ป้ายมอก็เรียบร้อยนะครับผม
รับประกันอะไรบ้างคะ
ก็มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู นะครับผมรวมไปถึงเรื่อง ระบบแอร์ระบบไฟแบตเตอรี่นะครับผมชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยก็ทางบริษัทเราก็คือจะกำหนดให้นะครับผมว่าจะรับประกันกันที่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ว่าเรามีใบรับประกันออกให้ทุกคันอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะก็สำหรับท่านใดที่ สนใจนะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเราให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆถัดไปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงมีกันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long.